เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวงานที่เขาว่าเป็น งานที่รวมตัวคน boardgame มากที่สุด หรือว่าเป็น เรียกว่าเป็นงาน con ที่เป็นงาน boardgame จริงๆ ครั้งแรกของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นี่กับงานนี้ Thailand Board Game โอ้ งาน Thailand Board Game Show ครั้งนี้เขาจัดกันที่ The Market ราชประสงค์ หรือว่าอยู่ข้างๆของ Big C ราชประสงค์ หรือถ้าใครคุ้นเคยก็อาจจะเป็นตัว Central World ซึ่งเราเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าได้ง่ายๆ หรือว่าถ้าใครจะเอารถมาก็มีที่จอดรถแน่นอนสะดวกสบาย งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน ซึ่งก็เหลืออีกเวลาอีกไม่กี่วันแล้วก็ห้ามพลาดกันสำหรับงานนี้เด็ดขาด ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานคุณภาพอย่าง board game night ที่เป็นโต้โผใหญ่ในการจัดงานนี้ให้เกิดขึ้นมา อ้อลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในงานนี้มีค่าใช้จ่ายในการเข้างาน 250 บาท ซึ่งเราซื้อ Early Bird มาแล้วก็จ่ายไปแค่ 150 เท่านั้น ซึ่งในงานนี้ก็มีของรางวัล Lucky Draw แล้วก็ของอื่นอีกมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในงานเขามีอะไรกันบ้าง
สามารถตัดแค่ตรงนี้มาได้ อันนี้เป็น lucky draw เรียงตามวัน
อืม
วิธีเล่นก็คือเดี๋ยวใส่เขียนเลขท้ายเหมือนเลขหางบัตรตรงนี้นะคะ หยอดใส่เรียงตามวัน อันนี้ก็จะเหลืออีกรอบหนึ่งตอนทุ่มหนึ่งของวันที่
อืม
13 ด้านหลังนี้เป็นส่วนลด
โอเค
แล้วก็อันนี้เป็นปริศนา นี่คะหาคำตอบภายในเกมคำตอบจะอยู่ภายในงานทั้งหมดเลย เล่นอันนี้เสร็จแล้วตอบให้ถูกทุกข้อจะได้รับ
อืม
เป็นตัว meeple เอาไปต่อแล้วก็
ว้า ว
สามารถระบายสีได้ที่บูธ ดีวิกแล้วก็ Legendary
โอเค
แล้วก็จะมีสติกเกอร์โหวตด้วยค่ะ อันนี้เป็น voucher แล้วก็จะมีสติกเกอร์โหวตอันนี้นะคะ ถ้าเล่นเกมไหนในงานแล้วชอบ artwork ชอบ mechanic ของเกมไหน สามารถเอาสติกเกอร์โหวตไปติดตรงเป็นบอร์ดได้ค่ะ
Lucky Draw นี้ได้อะไรบ้างอะ
Lucky Draw ของรอบนี้จะแจกเป็น Warhammer ค่ะ นี้ให้หยอดเองกับ
บรรยากาศรอบๆงานก็จะมีบูธสำหรับร้าน boardgame ที่ขนเกมมาลดราคาให้กับพวกเราได้มาช้อปปิ้งกัน แล้วก็มีโปรส่งท้ายปีด้วยนะ ราคาดูน่าสนใจมากสำหรับหลายๆเกมที่ หลายๆคนอยากได้ ก็แล้วส่วนด้านในงานก็จะมีบูธไม่ว่าจะเป็นร้านที่ทำพวก component สำหรับเกมอย่าง Expansion Studio คือเกมนี้ไอ้ร้านนี้นี่คือเจ๋งมากทำตัว miniature root ที่ใครๆหลายคนโหเห็นแล้วต้องว้าว แล้วก็มี บูธของบอร์ดเกมเมอร์หรือเกมไทยหลายๆเกมให้ได้ลองเล่นกัน ส่วนนี้เป็น voting ที่เอาไว้โหวตว่าถ้าใครมาเล่นเกมในงานนี้แล้วมีเกมไหนน่าสนใจ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ไม่ว่าจะเป็น artwork หรือว่าเป็น mechanic โอ้ เราไปดูซิว่าเกมไหนที่มัน เฮ้ย นี่มัน Victim โอ้วันนี้ โหดมาก เกมอื่นๆก็ประปราย มี Victim นี้ออกตัวแรงไปเลย เกมแรก เฮ้ย นี่เกมหัวร้อน เกมหัวร้อน เจ๋งมากเกมนี้ชอบชอบ เฮ้ยเกมนี้ไม่เคยเล่น เขาบอก artwork ดี เราลองไปดูกันดีกว่า อันนี้เป็นเกมที่เขาประกาศรางวัลไปแล้ว เพราะจริงๆแล้วเกม งานนี้เขาตอนแรกจะจัดเมื่อช่วงต้นปี แต่ว่าด้วยโควิดก็เลยถูกเลื่อนมาก่อน พวกนี้ก็จะเป็นเกมที่ประกาศผู้ ได้รับรางวัลในแต่ละสาขาไปก่อนแล้วในช่วงต้นปี ว้าวนี่เกมนี้ Pizza Master ตอนนี้มี reprint เขาทำใหม่แล้วแหละ กับค่ายใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ว้าว อันนี้คือเกมเกี่ยวกับอะไรนะคอร์รัปชัน
เกี่ยวกับคอร์รัปชัน
โอ้โห
ครับ เริ่มต้นที่เราไปประกวดชนะงาน boardgame TCDC มา
อ๋อ
หลายปีละ <laughs> แล้วเราก็จำหน่ายอยู่เรื่อยๆผ่านร้าน boardgame ทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นปาร์ตี้เกม bluff game อย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
ก็ตัวเกมเนี่ยมันจะให้ผู้เล่นเนี่ยได้ลองเป็นผู้รับเหมาในโครงการ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ประมูลโครงการกันอะไรอย่างนี้ แล้ว ก็จะมีการฟ้องร้องการตรวจสอบเพราะฉะนั้นคนที่เล่นไปเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ การ
อืม
คอร์รัปชันแบบจัดซื้อจัดจ้างอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เป็นไรครับ <laughs> จัดซื้อจัดจ้างอย่างเงี้ยครับผม
ได้ แล้ว
ก็เกมก็จะมี อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีฉาก
อืม
มีตัวโทเค็นทนายอย่างนี้ครับ มีเงิน
อืม
นะ แล้วก็มีการ์ดโครงการนะครับ การ์ดโครงการก็จะล้อๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย <laughs> ดูเดือดมากอันนี้
<laughs> เยอะแยะเต็มไปหมดเป็นกิมมิค
<laughs> โอเค โอเค
นะครับ แล้วตัวเกมเนี่ยเราก็จะเล่นตามนี้เลย เล่นทั้งหมด 6 รอบ
อืม
แต่ละรอบเราเล่น 5 เฟส นะครับ แล้วก็เล่นได้ตั้งแต่ 3 คนถึง 6 คน
อืม
นะครับ โดยที่ไอ้ตัวการ์ดโครงการเนี่ยเราก็จะปรับเปลี่ยนตามจำนวนผู้เล่น นะครับ ถ้าเล่น 4 คนอย่างเงี้ยครับ อย่างที่ผมจัดไว้เนี่ยสำหรับเล่น 4 คนเนาะ การ์ด
โอ้
ข้างในเนี่ยมันก็จะมี 7 ล้านอยู่ 3 ใบอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นก็เกมนี้เล่นจบ 6 รอบใครเงินเยอะสุดคนนั้นชนะนะครับ
ค่ะ เกมนี้ชื่อเกม First Aid นะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็
ด้านหน้าจะมีเหตุการณ์ให้เลือกทั้งหมดหกเหตุการณ์หนึ่ง
วิธีการเล่น
turn หนึ่ง turn เราจะเลือกมาว่าเราอยากจะเล่นอะไร สมมติว่าเราอยากเล่นชักเกงเราก็เลือกมา หนึ่ง หนึ่งสถานการณ์แล้วก็จั่วการ์ดในให้เท่าเท่ากัน
แบ่งการ์ดให้เท่าๆกัน
แบ่งกัน แบ่งการ์ด
สำหรับผู้เล่น อันนี้ก็เล่น4คนก็
แบ่งสี่กล่อง
ประมาณนี้
ประมาณนั้นค่ะ
ชื่อ ทำไมมันไม่สี
โอเคอ่ะ
นี่ค่ะเป็นแบ่งเป็น4กองแล้วนะคะ แล้วผู้เล่นทุกคนจะสลับกันเปิดค่ะ ผลัดกันเปิดการ์ดแบบนี้ ถ้าเราคิดว่าการ์ดที่มันเปิดมาแล้วตรงกับเหตุการณ์ที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ ให้เราตบการ์ดเพื่อแย่งการ์ดอันนี้ไป ซึ่งถ้าเป็นการ์ดเหตุการณ์ที่ถูก ก็จะได้แต้มบวกตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ส่งผลอะไรไม่ได้ช่วยอะไรก็จะเป็นแต้มลบ แต่ก็จะมีเหตุการณ์ที่ผิดไปเลยห้ามทำแต้มลบก็จะเป็น
คูณสอง
คูณ2 ค่ะ ใช่ประมาณ
ใช่
ก็ประมาณ
นี้ค่ะ
ประมาณนี้
ซึ่งเกมนี้ก็เป็น speed game ค่ะ ก็คือผู้เล่นเนี่ยก็จะเน้นความรวดเร็วค่ะ ก็คือเหมือนกับวิธีการปฐมพยาบาลที่เราต้องรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องเพื่อช่วยเหลือชีวิตของคนที่ ประสบ
ต้องการความช่วยเหลือ
ต้องการความช่วยเหลือได้ค่ะ
ไม่ได้เอา
ฉันก็
โอเค
มา
เราไปกัน
ใคร
ใช่
เฮ้ย
อะไร โทษที
มันดูก่อนอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย คือการเล่นเล่นให้ดูแบบจริงจังมาก ทำไมเมื่อกี้ฉันไม่ได้เอาให้วะ
ไม่ได้ไม่ได้ผ่านแล้วตอนนั้นผ่านไปแล้ว
ก็ได้
อ่ะ เดี๋ยวงอนไม่เท่าเทียม ก็ไม่เห็นว่ายาก ผักปะ
Yeah. Follow you on Facebook.
Yeah. I tell many, many lies there.
Okay.
ก็ในท้ายคลิปนี้เราก็ขอขอบคุณทุกๆบูธแล้วก็ทุกๆ boardgame designer ที่ให้เราได้ร่วมพูดคุยแล้วก็ได้ ให้เราได้ลองเล่นในเกมที่แต่ละคนออกแบบมา แล้วเดี๋ยวเราจะแปะ ช่องทางการติดต่อของแต่ละเกมไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามพวกเขาเหล่านั้นกันได้เลย ช่วงสุดท้ายก็คงขอปิดคลิปนี้ด้วยการสอนวิธีการเล่นแบบละเอียดละเอียดกับคุณแดนนี่เจ้าของเกม Th Trust
อ่ะ อันนี้เป็นวิธีเล่นแบบละเอียดเลยเนาะอ่ะอุปกรณ์ก่อน ฉากนะครับ อันนี้โทเค็นทนายนะครับ แล้วก็เงินเริ่มต้นคนละ10 ล้าน นะครับ10 ล้าน การ์ดโครงการการ์ดผลประโยชน์นะครับ งั้นก็จัดตามจำนวนผู้เล่นเลยเดี๋ยวเรากำลังจะเล่น3คนนะครับงั้นก็เก็บไป นี่ ทีนี้ตัวการ์ดโครงการ เราก็ต้องมาดูจำนวนผู้เล่นเนาะเราเล่นกัน3คนนะครับบวกกับตรงการ์ดโครงการเนี่ยมันก็จะมี เขียนไว้ว่าอันไหนสำหรับเล่นกี่คนนะครับและอันนี้เอาออกเดี๋ยวผมจัดแป๊บหนึ่ง นะครับเฟสที่1จับการ์ดโครงการครับ หยิบการ์ดคนละใบนะครับ ผมเริ่มก่อน เจึ๊บ อันนี้หยิบให้เลย ครับ เล่นไหมครับ เฟสที่2นะครับเรียกรับกำไรนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะมี ทางเลือก2ทางเลือกนะครับเล่นไหมครับเล่นได้นะครับขาดคนอยู่ <laughs> มาครับเฟสแรกแจกการ์ดได้คนละใบละ เฟสที่2เนี่ยเราจะมาเรียกเงินจากรัฐบาลกันนะครับโดยที่เราเรียกได้แค่2ทางเลือกเท่านั้นทางเลือกที่1ก็คือเรียกเท่ากับก็คือการ์ดโชว์เท่าไหร่แล้วก็หยิบเท่านั้นเลย นะอันนี้สุจริต เนาะแต่ถ้าทุจริตการ์ดโชว์เท่าไหร่หยิบมากกว่า โดยที่มีเพดานอยู่ที่14ล้านเพราะว่าเรามีมากสุด14ล้านอันนี้แบบรวดเร็วเราเล่นกัน3คนเนาะ แล้วการ์ดตรงกลางเนี่ยการ์ดสีน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีตามจำนวนนี้6ล้านมี3ใบ14ล้านมีใบเดียว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมจำลองว่าเหมือนเราเล่นไปแล้ว3รอบ เพราะฉะนั้นมันมีเลยมีการ์ดโผล่ออกมา9ใบ
ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ใช้เป็นข้อมูล
ครับ
3ใบไม่ได้เล่น
ครับ
เพราะฉะนั้นจะมี3ใบแน่นอนไม่ได้เล่น
ครับ
นะครับ13ล้าน
อืม
เกือบเต็ม
โอเค
เกือบเต็มเลยทีเดียวเชียว
ครับ
อันนี้วนทางนี้ละกันได้โครงการเท่าไหร่เท่ากับหรือมากกว่าครับ
ไม่เราไม่ต้องบอกว่าเท่ากับหรือมากกว่า
ไม่ต้องบอกครับหยิบเงิน
แต่แค่
หยิบเท่าไหร่
เลยครับ
เราหยิบเงินได้เลยถูกไหม
ก็ได้
ใช่ห้ามหยิบน้อยกว่าฟาว
โอเค
ห้ามหยิบน้อยกว่า
<laughs> เงินรอการตรวจสอบอยู่ข้างหน้าก่อนนะครับ
โครงการ คือ
เท่ากับหรือมากกว่า
โอเคครับ ผมได้
เฮ้ยเริ่มมองข้อมูล
<laughs> โอเคผมได้ ร้านจอดรถ4 ล้านง่ายๆครับ
<laughs> 4 ล้าน โอเค ต่ำสุดเลย โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้จบเฟส2แล้วแค่นี้เอง
ครับ
เฟส3ครับเราจะมาตรวจสอบเราจะมาฟ้องร้องกัน
ครับ
เริ่มต้นด้วยทอยลูกเต๋าครับเฟสนี้มี2ขั้นตอนขั้นตอนที่1ทอยลูกเต๋า ลูกเต๋าอันเนี้ยเป็นบทลงโทษ ตัวหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งน้อยยิ่งน้อยยิ่งมากยิ่งเบา
โอเค
เพราะฉะนั้นมี1ถึง4
ครับ
อันนี้กลางๆ
ครับ
โอเค ถัดมาเราจะมาฟ้องร้องกัน
ครับ
คิดว่าใครโกหกเอาทนายไปเยี่ยมบ้านเขาเลยครับ
เอา โอเค
คนหนึ่งโดนเยี่ยมได้แค่2ทนาย
อ่าฮะ ไม่ว่าจะเล่นมากกว่านี้ก็ตาม
โอเค ใช่
โอเค
ถูกต้อง ผม อันนี้เขาน้อยสุดอยู่แล้วผมไม่สงสัยอะไร
โอเคครับ
ผมไปเยี่ยม อย่างนี้เป็นต้น
ซึ่งเรา ถ้ารอบเราก็คือไปเยี่ยมใครก็ได้
ครับเยี่ยมหรือไม่เยี่ยมก็ได้แล้วแต่เลยครับ วางเลย มี2ทางเลือกถ้าคิดว่าใครทุจริตไปเยี่ยมถ้าคิดว่าเอ้ยโต๊ะนี้คลีนว่ะให้นอนอยู่บ้านเลย
เสียอะไรครับถ้าผิด
ถ้าผิด เสียเงินถ้าได้ถ้าถูกได้เงินนะพูดง่ายๆแต่เดี๋ยวเราจะมาว่ารายละเอียดในตอนตรวจสอบอีกที
13 ล้านครับ
โอเคใครไม่โดนตรวจสอบก่อนนี้ไม่โดนเฉลยเลย
ผม ใช่ครับ4 ล้าน
เก็บได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ทุจริต ก็เก็บอยู่ดีมันก็ไม่โดนตรวจสอบ
เพราะว่ามีคนตรวจสอบ
ง่ายๆ
อันนี้ก็
ทีนี้คนโดนเฉลยเลยครับ
เฉลยเลย
ป้าบ
1 ล้านอ่ะ
โอเค
เกินมาล้าน
ทุจริตคู่
อ่า
เกิน1 ล้านคู่
ครับ
ขั้นตอนแรก คืนให้มันเหลือเท่าก่อน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคืนเล่นไหมครับเล่นได้นะแทนผมเลยเดี๋ยวผมมาคุม เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
กำลัง